สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็มีถามกันมาหลายหลายท่านหลายคนนะครับผม พี่พานผึ้งรังขาดมันเป็นยังไงนะครับ เพราะบางทีเราไปเห็นอย่างเงี้ย อย่างที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ผึ้งอ่อนนะครับผม หนึ่งการสังเกตผึ้งว่าเกาะนานหรือไม่นานนะครับ ให้ดูตรงหัวคอนนะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมมันจะเอี่ยมสะอาดมากเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงหัวน้ำ ว่ามันแข็งมันอูมหรือเปล่าแล้วก็ดูจากทรงรังนะครับผม อันนี้ร่องรอยของการไม่ใช่ลุงตีนะครับแต่เจอพายุนะครับลมฤดูร้อน แรงมาก นะครับผม เลยพัดทำให้รังเนี่ยขาด มีน้องๆบางบางท่านถ่ายมาให้ดูนะครับ ถ้าเราไปเจอผึ้งในลักษณะแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะหนึ่งให้เดินดูตรงใต้กกนะครับผม เนี่ยนะครับใต้กกจะมีรังขาดกองอยู่นะครับ แต่อาจจะปลิวไปไกลสักหน่อยนึงด้วยแรงลมนะครับผม แต่ หัวน้ำ แต่หัวน้ำยังอยู่ครับผมนะฮะถึงรังจะขาดเกสรขาดแหว่งไปไปบ้างนะครับ ผึ้งแบบนี้ผมขึ้นตีนะครับผม ก็เหลือแต่หัวน้ำแล้วก็มีรัง อยู่ช่วงท้ายบ้างกลางบ้างไม่เยอะนะครับผม หรือบางทีหัวน้ำยาวตลอดเลยที่มันไม่ขาดนะครับมันเหมือนกับผึ้งใหม่นะครับหรือว่าเหมือนกับผึ้งโดนคนตีนะฮะบางทีนะมีกิ่งไม้สดๆหักลงไปนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่า กิ่งไม้โดนลมพัดหรือเปล่าหรือว่าเมื่อวานเนี้ยสองสามวันเนี้ยมีพายุเข้ามาไหมพายุลมร้อนนะครับ มันแรงนะครับผมมันสามารถพัดรังผึ้งเนี่ยกับกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยหล่นลงมาเหมือนร่องรอยคนตี นะครับแต่เราต้องไปดูที่กกว่ามีรังผึ้งขาดหรือเปล่านะครับผม แล้วรวมไปถึงต้นนะฮะมีร่องรอยของการขึ้นไหมนะครับ ดูไม่ยากผึ้งรังขาดนะครับผมมันก็เหมือนกับผึ้งอ่อนนั่นแหละแต่มันจะแปลกกันนะครับเห็นไหมฮะรอยขาดวงกลางนะครับผมหัวน้ำก็อยู่ช่วงนี้นะครับแต่หลังนี้รู้สึกว่าน้ำจะยาวหน่อยนึง อันนี้อยู่บนต้นยางนะฮะผ่านมาก็เลยมาสาธิตให้ดูนะครับผมว่าผึ้งรังขาดเป็นยังไงที่น้องๆถามมาตามแชทนะฮะ ในไลน์ผมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม